ติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งสวงใน เรา อะไรต่อวะ
พี่สนต้องร้องเพลงนี้ อย่าหวังว่าฉันจะฟักไข่ให้
คุกเข่าให้ ไหน
ฉันร้ายเหลือทน
โอ้โหตอบโต้ตอบโต้
คน อะไร ไร้ความปานี
เพลงโคตรเก่าเลย
ช่างร้ายเหลือดี ถูดผีตนใด สิงใจเธอนั้น นะ ให้สร้อยไปด้วยนะ
มึงเสือกร้องเพลงกูฟังทำไม
ก็มึงเสือกร้องให้กูก่อนทำไมเล่า
ซอยต้องร้องเพลงนี้
อะไร
เจอมูเซอร์อำเภออมก๋อย เพลงกบเพลงกบ เพลงที่อะไรร้องไม่รู้เรื่องดังได้
ไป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 มึงจะไปไหนก็ไปมึงกับกูแยกทางกันแล้วกูจะกลับบ้านไปหาลูกกู
ไปก็จะอยู่ตรงนี้แล้วทำไม
เฮ้ย
ให้สร้อยไปด้วยนะ
มึงนี่ตามไปหมาเดือน12แล้วมึงพูดเรื่องไง อีบ้า
ยอมเป็นคนไม่รู้เรื่องก็ได้
โอ้โหอยู่กรุงเทพเขาคงเลี้ยงมึงดีสิอ้วนท้วนดีดิ เอายังจะตามไป
พี่สน
เฮ้ยมึงยังไงมึงดึงมันไปสิเนี่ย
เนี่ยทำอย่างเงี้ยเหมือนไม่เย็นเลยพี่
ทำไม
ผมเจอหมาแฝด หมาสองหัว
บ้าจริงได้
แต่ตูดมันติดอะไร นี่มันทำอย่างเงี้ย เจอหมาแฝดจริงๆ
ไอ้สังไร
แล้วมันตามใต้แต่ใต้อย่างงี้พี่มันจะไปยังหลงเชื่อไหมนะแมว
นะ ไม่นึกถึงเมียก็นึกถึงกับข้าวที่เคยทำให้บ้างสิ
มึงไม่ต้องเอาข้าวมาแล้วกู
นะ
ก็ได้ เดี๋ยวมึงทำข้อตกลงกันก่อนสร้อย สถานภาพของกูไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มึงก็รู้ ไอ้ครั้นกูจะไล่มึงไป กูมานึกถึงความดีที่มึงเคยดี กูจำได้ เมื่อวันที่กูเป็นไข้ มึงเคยเช็ดตัวให้กู แต่ถ้าถามว่าตอนนี้ กูอยากฆ่ามึงที่สุด เกสรโตเป็นสาวแล้ว มึงกับกู พกเข็มไม่ได้อกเป็นคนละเล่ม กูเป็นเสือ ปืนไม่เคยห่างตัว กระสุนปืนของกูพร้อมที่จะลั่นไกเสมอ มึงจำไว้ด้วยนะไอ้สร้อย กูพามึงเข้าซ่องโจรได้ เกสรโตเป็นสาวคงจะจำมึงไม่ได้แล้ว เพราะวันที่มึงไปมันเด็กมาก มึงห้ามบอกกับเกสรว่ามึงเป็นแม่ มึงทำได้ไหม
ได้จ้ะพี่สน
ดี มึงทำได้มึงไปได้ แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดมึงลั่นปากว่ามึงคือแม่ของเกสร วันนั้น คือวันตายของมึงอีสร้อย
ตามใจเขาไปก่อนนะ
สร้อยจะได้พบกับเกสรหรือไม่ ได้รับความขอบคุณจากไชยา มิตรชัยขอกราบขอบพระคุณคณะท่านเจ้าภาพรวมทั้งผู้ดูผู้ชมทุกๆท่าน ขอทุกท่านที่มาในคืนวันนี้ มีความสุขนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแม่ค้าแม่ขายทุกท่านขอให้ร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ